สวัสดีค่ะแต่จาก SABUYWEDDING ค่ะวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่โรงแรมนิโก้กรุงเทพค่ะ โรงแรม location ดีนะคะ ใจกลางทองหล่อค่ะ ที่นี่นะคะเขาขึ้นชื่อเรื่องการตกแต่งสไตล์ modern นะคะ แล้วก็ห้องที่สวยอยู่แล้วแบบว่าไม่ต้องตกแต่งเพิ่มมากเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะคือเขามีอาหารอร่อยด้วย หน้าตาห้อง ballroom เขาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยค่ะ พอขึ้นลิฟต์มานะคะ ก็จะเจอห้องฟูจิแกรนด์บอลรูมอยู่ที่ชั้น สี่ ค่ะ บริเวณที่หน้าห้องฟูจิแกรนด์บอลรูมเนี่ยข้างหน้ามีขนาดใหญ่มากนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้พื้นที่วางกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างลงตัวค่ะ โดยบริเวณแรกที่แขกจะมาเจอนี่ก็คือบริเวณที่เป็นจุดโต๊ะลงทะเบียนนะคะ ซึ่งทางโรงแรมเนี่ยเขาก็จะมีแพ็กเกจที่จัดเอาไว้ให้อย่างดีแล้วค่ะ ด้านหลังที่เพื่อนๆเห็นนี้นะคะ ก็คือบริเวณจุดที่ไว้วางแกลเลอรี่แล้วก็ backdrop ค่ะ โดย backdrop ที่เนี่ยใหญ่ได้ถึง หก เมตรเลยทีเดียวนะคะ ข้อดีค่ะก็คือว่าแขกเนี่ยสามารถเข้าไปถ่ายรูปได้พร้อมๆกันทีละหลายๆคนนะคะ ช่วงที่แขกมาพร้อมกันเยอะๆเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องห่วงว่าแขกจะรอนานค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังมีบริเวณให้วาง photo booth นะคะ เป็นกิจกรรมให้แขกที่รอถ่ายรูปอีกด้วยค่ะ พอเข้ามาในห้องฟูจิแกรนด์บอลรูมนะคะ ก็จะเห็นว่าห้องของที่นี่ทั้งโปร่งโล่งแล้วก็ดู grand มากเลยค่ะ เพราะว่าเพดานของที่นี่นะคะสูงถึง แปด เมตรเลยค่ะ แล้วก็เป็นห้องที่ไม่มีเสาเลยนะคะ ส่วนการตกแต่งของที่นี่ค่ะ ก็เป็นแบบ modern style ค่ะ เป็นญี่ปุ่นนะคะที่แฝงความมินิมอลเอาไว้ค่ะ อย่างตัวผนังของที่นี่นะคะ ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากโอริกามินะคะ หรือว่าการพับกระดาษแบบญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ส่วนโคมไฟของที่นี่นะคะ ก็เป็นแบบ modern ค่ะ เรียบน้อยแต่โก้นะคะ แล้วก็เข้ากับการตกแต่งได้ทุกสไตล์ค่ะ ส่วนเวทีของเขานะคะ เป็นลายหินอ่อนที่ดูสวยอยู่แล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าใครจะใช้แพ็กเกจมาตรฐานของที่นี่นะคะ ไม่ต้องตกแต่งเพิ่มก็เอาอยู่ค่ะ อย่างที่เห็นด้านหลังตอนนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นแค่แพ็กเกจมาตรฐานของโรงแรมเท่านั้นเองนะคะ จะเห็นว่าสวยอยู่แล้วเลยค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ สามารถรองรับแขกแบบโต๊ะจีนนะคะ ได้สูงสุดถึง สี่ร้อยห้าสิบ คนหรือว่า สี่สิบห้า โต๊ะนะคะ ค็อกเทลเริ่มที่ สี่ร้อยห้าสิบ คนได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย คนเลยค่ะ เห็นห้องใหญ่แบบนี้นะคะ จริงๆแล้ว minimum spending ไม่เยอะเลยค่ะ แค่ ห้าแสน บาทเท่านั้นก็สามารถจัดงานที่นี่ได้แล้วค่ะ นอกจากเรื่องห้องที่สวยแบบไม่ต้องตกแต่งเพิ่มแล้วนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นโรงแรม chain ญี่ปุ่นค่ะ เขาก็เลยมีมาตรฐานเรื่องความใส่ใจนะคะ อย่างเรื่องอาหารค่ะ ที่นี่เขาจะเน้นเนื้อสัตว์นะคะ ที่นำเข้าจากต่างประเทศค่ะ หรือว่า proportion หรือขนาดของอาหารเองนะคะ ที่นี่เขาก็ใหญ่กว่าปกติค่ะ เรียกว่าแขกที่มานี่ต้องอิ่มหนำสำราญแน่นอนค่ะ ส่วนของแถมในแพ็กเกจแต่งงานนะคะ เขาก็ให้ห้องพักมากถึง สาม ห้องเลยทีเดียวค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ จะชวนคุณพ่อคุณแม่มาพักด้วยในคืนวันก่อนแต่งงานเนี่ยก็สามารถทำได้เลยค่ะ ด้วยความใส่ใจนี้นะคะทำให้ตอนออกแบบโรงแรมค่ะ เขาได้ทำห้องอเนกประสงค์นะคะ ใกล้ๆ foyer ตรงหน้าห้อง ballroom ค่ะสำหรับเผื่อบ่าวสาวนะคะ ให้มา touch up ก่อนขึ้นเวทีนะคะ หรือว่าจะให้เพื่อนๆเจ้าสาวเนี่ยมาแต่งตัวตรงนี้ก็ได้ด้วยค่ะ แล้วยังมีห้องนะคะสำหรับแขกที่ต้องการสูบบุหรี่นะคะ อยู่ใกล้ๆ ballroom ด้วยค่ะ เห็นว่าโรงแรมอยู่ย่านทองหล่อแบบนี้นะคะ แต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดรถเลยค่ะ เพราะที่นี่นะคะเขามีที่จอดรถมากกว่า สี่ร้อย คันนะคะ ไว้รองรับแขกของเพื่อนๆอย่างพอเพียงแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องหมั้นของที่นี่นะคะ แล้วก็ไปดูโซนใหม่สำหรับจัดงาน outdoor กันเลยค่ะ ห้องหมั้นของที่นี่นะคะเขามี สอง ห้องด้วยกันค่ะ เป็นห้องที่ตั้งตามชื่อดอกไม้ของญี่ปุ่นนะคะ ห้องแรกค่ะก็คือห้องซากุระนะคะ เป็นห้องที่มีแสง daylight ค่ะ แล้วก็สามารถรองรับแขกงานหมั้นนะคะ ได้ หกสิบถึงแปดสิบ คนค่ะ อีกห้องหนึ่งที่อยู่ใกล้กันนะคะ ก็คือห้องซึบากิค่ะ ห้องนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่อยากทำพิธีสงฆ์ตอนเช้านะคะ หรือว่าถ้าใครอยากเลี้ยง coffee break นะคะ หรือว่าเลี้ยงอาหารแขกนี่ก็สามารถจัดในห้องนี้ได้อย่างเป็นสัดส่วนค่ะ ใครที่อยากจัดงาน outdoor นะคะนิโกะเขาเปิดโซนใหม่ใกล้สระน้ำค่ะ ที่นี่สามารถจัดงานหมั้นเช้านะคะ ไซส์กลางถึงไซส์เล็กได้ค่ะ และสามารถจัด evening cocktail นะคะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย คนค่ะ ส่วนสายบุฟเฟ่ต์นะคะก็พลาดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะเขามีห้องอาหาร Oasis ค่ะ สามารถจัดงานเลี้ยงนะคะ ที่เป็นบุฟเฟ่ที่มีทั้งส่วน indoor และ outdoor ได้ในที่เดียวเลยค่ะ โซนนี้นะคะสามารถให้บรรยากาศต่างกันได้ สอง รูปแบบนะคะ ก็คืองานหมั้นเช้าแล้วก็งานปาร์ตี้ริมสระค่ะ ใครอยากได้สถานที่แต่งงานนะคะ ที่ location ดีเดินทางสะดวกนะคะ อาหารอร่อยแล้วก็ที่สำคัญก็คือห้องเขาสวยอยู่แล้ว ไม่ต้องตกแต่งเยอะเลยก็มากันได้ที่โรงแรมนิโก้กรุงเทพค่ะ ใครอยากได้แพ็กเกจของนิโก้กรุงเทพนะคะ ก็อย่าลืม add ไลน์ at SABUYWEDDING นะคะ แล้วก็ทักมาขอกันได้เลยค่ะ ใครชอบวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วอยากให้เราพาไปที่ไหนอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ได้เลยค่ะ